สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยเห็นหน้าแล้วเย้ <laughs> ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป situationship นะคะ อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ เค้กก็จะมาอ่านไพ่ทุกคนฟังเหมือนเดิมนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของใครก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องของคุณอาจจะตรงในปัจจุบันนี้ หรืออดีต หรือในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ ก็ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเค้กไม่อยากให้ทุกคน stuck หรือว่าติดอยู่กับคำพูดเค้กหรือว่าคำพูดของหมอดูหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะคะ เราเราเป็นเจ้าของชีวิตเรา เราจะต้องใช้ชีวิตเราด้วยตัวเราเองนะคะ เออ วันนี้เค้กจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะคะ ถึงแม้จะมีภาษาอังกฤษอยู่ด้านหลังก็ยังไม่กล้าอ่านเพราะว่ากลัวอ่านผิดนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาอ่านว่าอะไร เออ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ด้านหลังกล่องเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ นี่ น่ารัก เค้กขอสับไพ่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะอ่านไพ่กันนะคะ เหมือนเดิม ก็เค้กขอบคุณหลายๆคนนะคะ ที่เป็นห่วงเนาะ แล้วก็ส่งข้อความเข้ามาบอกว่า เออ ขอให้หายไวๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเค้กเป็นคล้ายๆภูมิแพ้ แต่จริงๆมันไม่ใช่ภูมิแพ้ มันคือ มันคือการแพ้ นิกเกิลนะคะ หรือว่าสารอะไรอะที่อยู่ในเหล็กอะ อลูมิเนียมเหรอ <laughs> เค้กไม่รู้อะ เออ นั่นแหละ ก็เค้กก็กำลังรักษาตัวอยู่ มันก็ค่อยๆดีขึ้นอะนะคะ เปลือกตาก็จะค่อยๆดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อืม ในเมื่อเรารู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วเราก็จะสามารถแก้ที่ต้นเหตุได้นะคะ ถึงมันจะไม่ได้หายขาด แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าเค้กไม่ทำอะไรเลย เออ ยังดีกว่าเค้กไปกินอะไรที่มันแบบผิดสำแดงอะไรอย่างเงี้ย เราจะใช้ ครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ เริ่มเลยนะคะ เปิดมาใบแรกก็แบบ รักสามเศร้าเราสามคน <laughs> เขากับคุณเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนกันนะคะ ตัวคุณเองอ่ะก็คืออันเนี้ยอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยกัน โดยที่เขาเป็นคนพาคุณเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้านะคะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะ คุณก็แฮงตัวเองไว้แบบที่ว่าแขวนตัวเองไว้แบบที่ว่าฉันจะเอายังไงต่อไปดีนะ ฉันก็รักเขา ฉันก็ชอบเขาแหละ แต่ฉันจะ move on เหรอ ฉันจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ฉันจะเอายังไงดีอะไรเงี้ย ตัวเขาเป็นคนที่ ชอบคนที่มีเสน่ห์ คนที่แต่งตัวดี แล้ว พอเขาเจอคนแบบเนี้ย คนใหม่อีก เขาก็สนใจอีก เขาเจอคุณเขาก็สนใจ เขา เขาเจอคนใหม่อีก เขาก็สนใจอีก มันเป็นเรื่องของความชอบ เทส รสนิยม เขาชอบแบบนี้ แล้วเวลาเขาเจอเขาก็จะแพ้ทางมาก ไม่สามารถ ห้ามตัวเองให้ ไม่ทำความรู้จักได้อะไรอย่างเงี้ย ทำไม่ได้ <laughs> อยากรู้จักกันนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังในตัวเขา เสียใจ แบบที่ว่าอันนี้ Three of Swords แบบที่ว่า อะไรคำขอโทษก็ใช้ไม่ได้ คุณคุณเจ็บกับสิ่งที่เขาทำ ซึ่งเครู้สึกว่าเขาพาคุณเข้าไปอยู่ใน third party โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือเขามีใครหลายๆคนในความสัมพันธ์ ใช่ เขาเป็นคนที่ sneaky นะคะ ทำอะไรลับหลัง บอกความจริงก็บอกไม่หมด เออ มีบ้างที่โกหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ตัวเองรอดๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ปัญหาทีหลังอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่ายิ่งเวลานานไปนานไปอ่ะ เหมือนคุณรอรถไฟที่สนามบินอ่ะ เขาไม่ยอมตัดสินใจสักที สองเดือนมาแล้วอ่ะ ตั้งแต่มีการพูดคุยกัน สอง สองเดือนหรือสามเดือนอ่ะ ตั้งแต่มีการพูดคุยกันในเรื่องบางเรื่องแล้วยังไม่มีการตัดสินใจ คุณถามเขาแล้วนะ ว่าเขาจะเลือกใครอะไรเงี้ย เขาก็ยังไม่ให้คำตอบ แล้วก็เลี่ยงไปเลี่ยงมา เลี่ยงไปเลี่ยงมาอะไรเงี้ยค่ะ ซื้อเวลาไปเรื่อยๆ เขาซื้อเวลาไปเรื่อยๆ แบบที่ว่า เอา เอาจริงๆนะ เขารู้สึกว่าเขาทำได้ เขาก็เลยทำ เขาไม่ตัดสินใจก็ได้ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังอยู่ คุณก็ยังอยู่ เขารู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกว่า ก็ในเมื่อไม่ตัดสินใจก็ได้ ทำไมต้องเลือกอะ มีสองก็ดีกว่ามีหนึ่ง อย่างเงี้ย มีสามก็ดีกว่ามีหนึ่ง อะไรเงี้ยค่ะ เขา เขาหยุดตัวเองไม่ได้อะ energy อะ คุณก็เลยหยุดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ได้ เดี๋ยวฉันหยุดเอง <laughs> The Magician ขึ้นมานะคะ แค่รู้สึกว่าพอเขาไม่เลือก ไม่ make a choice ไม่ make decision คุณก็เลยตัดสินใจ ที่จะถอยห่างออกมาเอง แล้วถามว่าเขาปล่อยคุณไปไหม ไม่ปล่อยจ้า ที่รักจะไปไหนกลับมาอยู่ด้วยกันก่อน อืม เขาก็จะชักแม่น้ำทั้ง เจ็ด แปด เก้า สิบ อะนะคะ มาแล้วก็บอกว่า เอออย่าไปนะ เขาอยากเลือกคุณนะ เขานั่นเขานี่ แต่พอคุณถามความจริงอะไรบางอย่างเช่น อยากเลือกอะ แล้วเลือกหรือยัง อยากเลือกฉันแล้วเธอเลือกหรือยัง เขาไม่ตอบ แปลว่าอะไร แปลว่าเขายังไม่ได้เลือก แต่เขาพูดไปอย่างนั้นเอง เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อ เพื่อดึงให้คุณ อ่า ให้คุณอยู่กับเขาอะค่ะ แล้วเขารู้ด้วยนะว่าในอนาคตอะ เขาไม่สามารถพยุงความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยไปได้นานหรอก วัน มันมีวันใดวันหนึ่งที่เขาจะต้องหยุด แต่ว่าในความคิดของเขาลึกๆ เขาก็ยังคิดว่ามัน ระหว่างคุณกับเขาอะ มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดี คุณยังไม่ใช่คนคนนั้น แต่เขาไม่อยากปล่อยคุณไปอะค่ะ เขาจะชักแม่น้ำทั้งห้าทั้งเจ็ดทั้งแปดอย่างที่เค้กบอกเนาะ แล้วคุณก็จะให้โอกาสเขาด้วย คุณจะยอมใจอ่อนให้โอกาสเขาแพ้ใจตัวเองแล้วให้โอกาสเขา เขาก็จะพยายามอย่างหนักเลยที่จะเอาใจคุณ พยายามที่จะทำนั่นทำนี่ พยายามที่จะแก้ปัญหาในความสัมพันธ์นั้นนี่แต่ อย่างที่บอกอะ ปัญหาเราไปแก้ที่ปลายเหตุอะ มันจะหยุดไหมอะ ก็ไม่ เขาไม่ยอมแก้ที่ต้นเหตุคือการเลือก คุณรู้สึกว่าไม่น่ากลับมาเลย คุณน่าจะตัดสินใจเดินออกมาแล้วก็ไปต่อในทางของคุณ พอสุดท้ายแล้วเขาก็คือเขา เขาก็ยังไม่เปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนไม่ได้แล้วเขาจะไม่ชัดเจนกับใครด้วย เพราะเขาทำไม่ได้นะคะ เขาทำไม่ได้จริงๆ คุณก็แบบ เออ ถ้าทำไม่ได้ สิ่งที่เราต้องการคือ Ten of Cups คือการที่มีความสุข การที่มีคนรักที่รักเราคนเดียว คุณก็เลยจะเลือกไป เพราะเขาทำไม่ได้ไง พอคุณจะเลือกไปอะค่ะ เขาก็จะเอาอีก เล่นเล่นรัชดาลัยเธียเตอร์อีก ก็คือเล่นเล่นเล่นเขาเรียกนะ เล่นใหญ่อะ เออ แบบว่าขอให้คุณอยู่ เขารักคุณอย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะพูด เขาจะบอก แล้วก็ดึงคุณไว้เหมือนเดิม ซึ่งคุณก็จะบอกว่าจะดึงไว้อีกทำไมในเมื่อมันไปกันไม่ได้ มันเป็นปัญหาเดิมๆที่คาราคาซังวงเป็นวงจรอยู่นั้นน่ะ แล้วคุณ คุณไม่ไหวแล้วคุณเหนื่อย คุณอยากมีความสุข เขาก็แบบ เดี๋ยวเขาจะชัดเจน เขาจะแก้ปัญหาทุกอย่างเอง เขาจะจบทุกอย่างเอง คุณพูดไปเลยว่า พิสูจน์สิ จบรักสามเศร้าใช่ไหม พิสูจน์สิ พอคุณบอกเขาไปปุ๊บว่าพิสูจน์สิ คุณต้องการ judgment เนาะ ต้องการอะไรที่มันยุติธรรมที่มันเห็นเป็น เป็นรูปธรรมจับต้องได้เห็นชัดเจนอะ แต่พอเอาเข้าจริงอะค่ะ คุณก็ไม่ได้เห็น เขาก็จะไม่สื่อสารด้วย แบบอยู่ดีๆหายไปเลยอะ หลังจากที่คุณบอกว่าพิสูจน์สิ เลือกสิ แล้วพอมันเป็นแบบเนี้ย มันชัดอยู่แล้วนะว่าเขาเลือกใคร หรือเขาอาจจะไม่ได้เลือกใครเลยก็ได้ แต่คำตอบมันก็คือเขาไม่ได้เลือกคุณ เขาจะหายไปพักใหญ่ หายไปพักใหญ่ๆเลยนะ เกือบเดือนอะ เป็นเดือนเดือนอะ เป็นเดือนที่เขาไม่ได้ เอ่อ คุณไม่ได้ข่าว ไม่ได้การสื่อสารอะไรจากเขาเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่า นี่มันจบแล้วหรือยัง มันจบแล้วจริงๆหรือเปล่า มันจบไปตอนไหน ทำไมอะ แล้วเหตุผลคือจะไม่บอกเหรอ แล้วอะไรเงี้ย คุณ คุณติดอยู่กับคำถาม สองสามคำถามที่ไม่ได้คำตอบ ในวันที่คุณตั้งคำถามเหล่านั้นนั่นนี่อะค่ะ อยู่ดีๆเขาจะโผล่กลับมา แบบที่คุณงงว่า อ้าว หายไปไหนมา แล้วที่บอกให้ไปชัดเจนอะไรนั่นน่ะ ไม่เห็นมีอะไรตอบกลับมาเลย ฉันพูดกับลมเหรอ เออ เขาจะกลับมาแล้วบอกว่า ขอโอกาสนี้ได้ไหม ไม่มีใครรักเราเท่าเธออีกแล้ว เธอกลับมารักเราเหมือนเดิมได้ไหม คุณก็จะแบบ เราไม่อยากกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันกลับตัวก็ไม่ได้ เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง คุณรู้สึกว่ามัน มันกึ่งกึ่งแย่ แต่ก็ไม่แย่ แล้วก็ไม่ดี ในความสัมพันธ์ที่คุณอยู่กับเขาอะนะคะ แค่รู้สึกว่าในอดีตคุณอาจจะเคยรักเขาจริงๆ แต่ณปัจจุบันนะคุณไม่มั่นใจอีกแล้ว เพราะคุณไม่มีความสุขเลย คืออย่างที่บอกมันผ่านปัญหาผ่านอะไรกันมาค่อนข้างเยอะพอสมควร และตัวเขาเองอะเป็นคนที่ชอบเท เทแบบไม่ดีลกับเรื่องอารมณ์ ไม่ดีลกับเรื่องมีปัญหา ถ้าคุณงอนคุณก็หายเองอะ เออ ถ้าคุยกับคนแบบเนี้ย เขาจะไม่ง้อ แล้วเขาจะรู้สึกว่า เขาจะไม่เปลี่ยนด้วย ไม่ง้อไม่เปลี่ยน เขาจะรู้สึกว่า จะให้เปลี่ยนอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนอ่ะ ถ้ารักเราอยากจะอยู่ด้วยก็อยู่ด้วยเพราะเขาเป็นของเขาแบบเนี้ย ก็ ก็ต้องอยู่แบบที่เขาเป็นเขาสิ ไม่ใช่มาบอกให้เขาเปลี่ยนตัวเอง มันวนลูปนะคะ ไพ่ก็ออกมาวนลูป ทุกคนจะรู้สึกว่าเค้กอ่านวนลูป แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ สิ่งที่เราเห็นก็คือพัฒนาการของฝั่งคุณที่คุณจะบอกเขาไปตรงๆว่าคุณไม่ได้รักเขาอีกแล้ว แล้วก็ เนี่ย เขาจะบอกว่า อย่าไปนะ เหมือนเดิมอ่ะ ชักแม่น้ำทั้งเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ เออ แล้วบอกว่าคุณรักใครไม่ได้หรอก ยังไงคุณก็รักเขา ยังไงคุณก็เลือกเขา เขาจะเททุกคนเพื่อคุณนะนั่นนี่ อยู่กับเขาเถอะ คุณก็จะแบบ เธอไม่ต้องไปเทคนอื่น เธอเทฉัน เธอเทฉันเลย เออ หรือถึงเธอไม่เท ฉันก็จะไปอยู่ดี ในที่สุดนะคะ finally นะคะ ไพ่หมดแล้วก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้ เคไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของใคร แต่คิดว่าคงมีใครหลายๆคนที่กดเข้ามาดูแล้วมันตรงบ้างแหละ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเจอกับ energy ของคนแบบเนี้ย ที่เขา คิดว่าเขาค่อนข้าง selfish นะ ค่อนข้างเห็นแก่ตัว ถ้าเขาทำอย่างเงี้ย เพราะว่า มันไม่แฟร์ <laughs> ไม่แฟร์ค่ะ ไม่แฟร์จริง แล้วคำพูดที่พูดออกมาไม่ได้รู้สึกจริงๆอะ เป็นคำพูดที่แบบอะไรวะ แบบรักนะอยากให้อยู่นั่นนี่ แต่ฉันให้เธอแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ แต่ฉันรักเธอนะ แต่ ฉันรักเธอนะ แต่ เออ มัน มันแบบย้อนแย้งอะค่ะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย